สวัสดีครับมื้อนี้มาแบบเมนูน่ากินนะครับผมนี่คือเป็นไข่ปลาสลิดแดดเดียวนะครับแล้วก็นี่ครับผมก็จะใส่เนื้อปลาสลิดไปนำครับที่ผมทอดมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกกระเทียมสับนะครับหรือว่าผู้ใดอยากจะเอาไปปั้นก็ได้นะครับผมเป็นหอมแขกซอยครับกับมะเขือเทศนะครับตามด้วยตัวนี้ครับขาดบ่ได้นะครับอ่าตั้งโอนะครับหรือว่าขึ้นช่ายนะครับผมเพิ่มความหอมแล้วก็มะม่วงหิมพานต์นะครับมาครับเฮามาลุยในการปรุงกันเลยนะครับผมใส่พริกกระเทียมสับของเราลงไปนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับก็จะเพิ่งใส่หลายครับเพราะว่าเนื้อปลากับไข่เฮามันมีความเค็มนัวอยู่แล้วในตัวนะครับตามด้วยน้ำกระเทียมดองครับอยากได้ความหวานนิดนึงแล้วก็เพิ่มน้ำให้ครับน้ำยำนะครับอ่าตามด้วยน้ำตาลนะครับผมผงนัวครับอ่าแล้วก็มะนาวเนี่ยครับบีบครับบีบไปตามชอบนะครับเมนูนี้ก็จะออกรสชาติที่มีเปรี้ยวนำนะครับแล้วก็หวานหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะครับรสชาติอ่าพอบีบบักนาวแล้วเดี๋ยวเฮาก็ต้องมานี่ครับขยี้ครับให้น้ำยำมันละลายดีนะครับนี่น้ำตาลมันละลายนะครับอ่าผมก็จะแตะซิมเบิ่งครับขาดรสหยังครับอ่าพอผมแตะซิมผมก็จะเพิ่มไปนะครับขาดน้ำปลานิดนึงครับแล้วก็บักนาวครับอ่าสักนิดนึงนะครับแล้วก็คนจักหน่อยนึงครับให้มันเข้ากันนะครับอ่าพอเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะมาใส่นี่ครับมะเขือเทศหอมแขกซอยของเราลงไป ตามด้วยไข่ปลาทอดกับเนื้อปลาของเรานะครับตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับอ่าแล้วก็ผักครับขึ้นฉ่ายตั้งโอซอยนะครับแล้วก็คนครับคนค่อยๆนะครับเดี๋ยวเนื้อปลาเขาจะแตกนะครับอ่าบ่ต้องคนแห้งครับให้มันแบบว่าน้ำยำนี่คลุกคลุกคลิกคลิกไปนะตัวเนื้อปลากับไข่ปลานะครับอ่านี่ครับหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ครับมาครับเสิร์ฟครับผม หอมๆครับน่ากินนะครับ เราก็จะได้ยำไข่ปลาสลิดนะครับนี่ครับเป็นได้ครับหน้าตากินกับข้าวต้มฮ้อนๆก็แซ่บนะพี่น้องนะกับแกล้มก็ดีครับกับข้าวก็ได้นะครับผมมามาซิมเบิง
นี่ครับ น่ากินมาก สุดยอด หอม ไข่ปลาสลิดนะครับ นี่ ว้าว อร่อย แบบนี้ เปรี้ยวหวาน มีความเค็มของตัวไข่ เค็มนัวมากนะครับ ปลาเนื้อเนื้อเค็มอยู่แล้วครับแดดเดียว สุดยอดครับ